วันนี้เป้ามันจะอยู่ตรงที่ว่าวันซ้อมอุ้มใครอยู่ในรถกับกิจ
ค่ะ อืม
ใครอยู่ในรถมันก็จะต้องกลับไปหาต้นทางแล้ววันนี้ก็เลยให้ทีมข่าวช่องแปดนั่นแหละคุณผู้ชมฮะกลับไปหาต้นทางคืออู่รถของช่างกิจเพื่อจะดูว่าก่อนที่รถแดงเนี่ยจะมาซ้อมเนี่ยนะฮะที่อู่รถเนี่ยใครขึ้นรถ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ผมตัดทางด้านคุณนนท์ไปแล้วคุณนนท์คือหัวหน้าของน้องพรเพราะเขามาจริงแต่ว่าคุณนนท์มาถึงแกก็เอารถไปซ่อม
ใช่ ใช่
ซึ่งตัดแกไปเลย
ค่ะ
ดังนั้นใครอยู่ในรถมันจะต้องเปิดภาพอู่รถถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นวงจรปิดตัวที่เท่าไหร่ครับเมย์
เป็นวงจรปิดนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นเวลา สามทุ่มยี่สิบสาม นาทีที่หน้าอู่รถช่างกิจก่อนที่จะออกจากอู่
เพื่อไปซ้อม
เพื่อไปถึงหมู่บ้านใช่ของคุณใหม่
ซึ่งอันนี้โทษทีอันนี้พี่บอกไปแล้วว่าพี่ต้องตัดทิ้งคนนี้
ใช่ เพราะว่าคุณนนท์เนี่ยใช่ขับรถมาจอด
ก็คือนนท์ เออ
แต่ว่าอันเนี้ยไม่เกี่ยวนะคะ
คุณนนท์ไม่เกี่ยวเพราะคุณนนท์แกก็ออกไปเลยอันนี้มีหลักฐานจริงนะฮะว่าแกเอารถไปล้างแกไม่ได้เกี่ยวกับการที่ขึ้นไปเพื่อจะไปซ้อมแผนอุ้ม
ใช่ ค่ะ
ไม่ให้เสียเวลาตัดช็อตคุณนนท์ออกไปอันนี้
เนี่ยค่ะ ก็จะคือที่ประเด็นก็คือว่าจะเห็นเงาของคนคนหนึ่งเนี่ยเดินไปแถวแถวรถแดง
นี่ นี่ นี่อ่ะดูใหม่นะฮะ
ค่ะ
คุณนนท์ตัดทิ้งนะคุณผู้ชมไม่ต้องไปสนใจคุณนนท์เอาที่วงกลมฮะทีมงานกลับไปโฟกัสวงกลมก่อนอ่ะมันจะมืดนิดนึงคุณผู้ชมขยับใกล้จอทีวีหน่อยก็ได้นี่ขยายสุดแล้วหยุดหยุดภาพก็ได้ครับทีมงานเอาวงกลมแล้วหยุดภาพเอาไว้อ่ะหยุดเอาไว้
แล้วก็สตาร์ทรถ
มันเหมือนกับขาคนเดินประมาณ สองสาม คน
ใช่ คืออันเนี้ยยังคนเดียวก่อน แล้วก็ไปขึ้นรถสตาร์ทรถ ซึ่งน่าจะเป็นช่างกิจ แต่ว่าเดี๋ยวตัวต่อไปเนี่ยจะเห็นอีกประมาณ สองถึงสามคน
เดี๋ยวก่อนนะภาพมันไกลมันมีเงานะ
ใช่ ใช่
อ่ะแล้วไงต่อเม
อ่ะ เนี่ยค่ะขึ้นรถอ่ะ
ขึ้นแล้วนะขึ้นฝั่งคนขับแล้ว
เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็น
นี่เขาไม่อ่ะเปิดไปเออ
แล้วก็สตาร์ทรถเนี่ยค่ะ จะเห็นชัดหน่อย อ่ะ กิติโชติเนี่ยเราขึ้นมาให้ละ ซึ่งตัวต่อไปเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นจะมีเงาตัวที่สอง อันนี้ตัวสำคัญ ก็คือสอง เอ่อ สามทุ่มยี่สิบสี่นาทีจะมีเงาอีก สองถึงสาม คนเนี่ยเดินไปขึ้นรถเก๋งแดง อันนี้ขับออกไปแล้วค่ะ
อ่ะแล้วตอนขึ้นล่ะครับ
สงสัยที่วงเมื่อกี้ละค่ะ
นี่อะไรนะฮะเออเขาขึ้นไปแล้วนี่ออกไปแล้ว
อันนี้อ่ะ วงเข้าไปตรงนี้ ซึ่งทางที่รถเก๋งแดงวิ่งเข้าไปวัดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเส้นทางที่ไปบ้าน
นี่ นี่เมย์อันนี้แหละหลายคนเมื่อกี้ที่บอกถูกแล้วแล้วก็แห่กันขึ้นไปเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือจังหวะที่มีการแห่กันขึ้นไปหลายคน
อ่ะอันนี้หลายคนอ่ะใช่ใช่ ค่ะ อืม
น่าจะสองหรือสามอันนี้ไม่ฟันธง
อันนี้น่าจะสองหรือสาม
สองหรือสาม
ค่ะ
แล้วนี่คือจะไปซ้อมแล้วนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นนนท์ตัดทิ้งแล้วนนท์ไม่ใช่แล้วหัวหน้างานไม่ได้ขึ้นด้วย
ใช่
ต่อมาครับเมย์อันนี้ขึ้นรถแล้ว
คือตอนที่เขาวนออกไปแล้วเข้าซอยตรงวัดเนี่ยน่าสนใจตรงที่ข้อมูลของผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยบอกว่ามันเป็นเส้นทางที่จะไปบ้านของอีกสี่คนที่ถูกออกหมายจับซึ่งไม่รู้นะ
เอาเหรอ
ซึ่งไม่รู้นะว่าต้องผ่านหรือหรือจะไปรับหรืออะไรยังไง อันเนี้ยก็ต้องบอกว่ายังไม่รู้นะคะ แต่ว่าเส้นทางเนี้ยไปบ้านของหนึ่งในสี่คนได้ เนี่ยค่ะ ส่วนวงจรปิดถัดไปนี่นะคะ จะเห็นว่า สิ่งที่พิสูจน์ว่าคุณนนท์ไม่เกี่ยวก็คือคุณนนท์ขับรถออกไป
นี่เออ
ตอนสามทุ่มสามสิบเอ็ดนาที
นนท์หลุดแล้วคดีนี้พี่นนท์ไม่เกี่ยวอยู่แล้วอันนี้
อ่า เนี่ยค่ะ ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็น สี่ทุ่มสามสิบสองนาทีเนี่ยนะคะที่รถเก๋งแดงหลังจากที่ไปโผล่ที่หมู่บ้านของคุณใหม่เนี่ยนะคะจะเห็นว่าขากลับเนี่ยช่างกิจย้อนกลับมาในทางที่ไม่ใช่ทางเดิมค่ะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการเข้ามาจอดพอจอดปั๊บจะเห็นมีคนสองคนเดินลงจากรถ
เอาเหรอ
แล้วก็เดินเข้าบ้าน
นี่คือซ้อมเสร็จแล้ว
อันนี้ซ้อมเสร็จแล้ว
ซ้อมเสร็จแล้วนะฮะเราต้องย้ำนี่คือวันซ้อมนะฮะหลักฐานใหม่นะฮะ
สี่ทุ่มสามสิบสอง ค่ะ
อย่างที่บอกใครมันอยู่ในรถกับกิจ
อืม
นี่แหละฮะมันจะต้องกลับมาตั้งต้นที่อู่แล้วเดี๋ยวดูตอนลงที่เมย์บอกว่ามันจะมันเสียดายคือมันไกล
ค่ะ ใช่
แต่มันจะเห็นเงาแสดงว่าในรถนี้มีสองคนหรือไม่นี่เดี๋ยวดูนะฮะอัพเพภาพมาเรื่อยๆเลยก็ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ซึ่งตัวต่อไปที่มันเกี่ยวข้องกันเลยนะคะก็จะเห็นบอกว่ามีคนสองคนเนี่ยเดินลงจากรถแล้วก็เดินเข้าบ้านไปเลยทันที
ซึ่งในมุมนี้เนี่ยแหละดังนั้นเนี่ยการซ้อมก็แสดงว่าต้องมีคนเนี่ยรู้เห็น
อืม
ซึ่งคนรู้เห็นอันนี้เป็นใครจะใช่หนึ่งในสี่คนที่ปฏิเสธมาโดยตลอดหรือไม่
อืม อืม
เพราะทางเข้าซอยวัดอย่างที่เมื่อกี้เมย์บอกคุณผู้ชมไปในแก๊งนี้มันมีสี่คนที่โดนจับ
อืม
มันผ่านบ้านทั้งสี่ได้และดูตอนลงเลยนะมันจะไกลนิดนึงนะครับผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ไหมฮะตอนลง ซึ่งจากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เนี่ยวันนี้คุณผู้ชมครับ
เราไปเจอกับเออเมื่อกี้เนี่ยช่างนนท์ให้สัมภาษณ์
ใช่
ไว้หลังจากที่คุยกับพี่พุทธเสร็จแล้ว
โดยช่างนนท์เนี่ยก็ยืนยันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่าผมเนี่ยไปจริงๆในวันซ้อมแต่ผมไม่ได้เกี่ยวการซ้อมเพราะผมเนี่ยเอารถไปซ่อม
ค่ะ อืม อืม
ส่วนเราก็เลยถามว่าเออแล้วช่างนนท์ไม่เห็นคนเดินขึ้นรถเหรอ
อืม
ใช่ป่ะ
ค่ะซึ่งทางด้านของช่าง
ทีมงานเปิดเงาคนฮะที่เมื่อกี้นี้วงกลมไว้เงาคนที่เดินขึ้นรถเพราะมันจะเห็นว่ารถช่างนนท์เนี่ยอยู่
อืม ค่ะ
ใช่ป่ะรถช่างนนท์เนี่ยอยู่แล้วจะมีเงาคนเนี่ยเดินขึ้นรถไป
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็เลยต้องถามช่างนนท์เนี่ยนะฮะว่าเงาคนที่เดินขึ้นรถไปเนี่ยมันเป็นใครอะไรยังไงแต่เข้าใจว่าเจ้าตัวก็ดันไม่ได้มองอีกมั้ง
อืม
ใช่ไหม
คือเขาบอกว่าจริงๆน่ะตอนนั้นน่ะที่เขาเอารถไปทำเนี่ยประมาณ สองสาม ทุ่มแล้วโอ๊ตเนี่ยหลังจากที่เขาไปจอดเนี่ยนะคะตอนประมาณสองทุ่มครึ่งที่คุณผู้ชมเห็นในวงจรปิดเนี่ยโอ๊ตก็คือโอ๊ตนันทพันธ์คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ของนายใหม่วันที่ก่อเหตุนะคะโอ๊ตเนี่ยเป็นหลานของช่างกิจออกไปทำธุระกับช่างกิจแล้วโอ๊ตเดินเข้ามาถามคุณนนท์หลังบ้านบอกว่าพี่จะกลับบ้านเลยไหมเดี๋ยวผมจะออกไปธุระข้างนอกแต่ไม่ได้ชวนออกไปนะ
อ
แล้วจากนั้นเนี่ยืคุณนนท์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมกลับเลยก็แยกย้ายกันไป
ม เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามั่นใจว่าใครเงาดำๆผมมั่นใจว่าเป็นโอ๊ต นี่ฮะ
ค่ะ
โอ๊ตก็คือคนที่เป็นหลาน
ใช่
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ของคนตายแล้วก็สงสัยว่าเอาไปชำแหละนั่นแหละ
ค่ะ
ดังนั้นวันซ้อม โอ๊ตด้วยหรือเปล่า
อืม
หรือไม่อันนี้ไม่ได้ว่าน้องนะแต่ผมยึดมาจากคุณนนท์ซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุเขาบอกว่าอาจจะเป็นโอ๊ตหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วครอบครัวโอ๊ตก็ปฏิเสธมาโดยตลอดถูกไหม
ใช่
ว่าโอ๊ตไม่เกี่ยวโอ๊ตไม่เกี่ยว แต่ถ้าเห็นว่าโอ๊ตเกิดดันไปอยู่จริงๆในวันซ้อมแล้ววันที่มีการอุ้มกันเนี่ยโอ๊ตจะหนักเลยล่ะคราวนี้
อืม
ลองฟังเสียงคุณนนท์หน่อยนะฮะ
เราอยากอ่าอยากรู้ว่าเราดูจากวงจรปิดแล้วค่ะ ใครเป็นใครบ้างที่เราเห็น
แน่ๆที่ผมเห็นก็คือช่างกิจกับโอ๊ตแน่นอน แต่ว่าถ้าบอกว่ามีสามเนี่ยอีกคนหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นใคร
อืม
ครับ
อีกคนนึงคือเราไม่แน่ใจเลย
ครับไม่แน่ใจครับ
ว่าเป็นใคร
แต่ถ้าสองคนน่ะน่าจะเป็นโอ๊ตละครับ
อืมแล้วก็
อืม
ค่ะ
ผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งเรากลับมาอีกอันหนึ่งฮะหลักฐานใหม่เพราะฉะนั้นวันซ้อมมีเกินหนึ่งคน
อืม
มันคือใคร
ค่ะ
เขากำลังสงสัยว่าโอ๊ตแต่เราไม่ปักปำโอ๊ตเนาะเพราะเดี๋ยวตำรวจไปไล่บี้เองบ้างคุณผู้ชมครับมันมีอีกมุมหนึ่งฮะที่เราต้องคุยกัน ในวันที่ ตัวของทางด้านคุณใหม่เนี่ย
ค่ะ
แกเสียชีวิตคือยี่สิบเจ็ดคุณผู้ชมครับ แล้วมันมีมุมที่น่าสนใจก็คือวันนี้เราไปดูหลักฐานก็เพราะวันที่ยี่สิบเจ็ดคือวันฆ่า ก่อนจะเจอศพก็คือยี่สิบเก้าถูกป่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
คำถามก็คือว่าไอ้รถเก๋งแดงเนี่ย
อืม
ก่อนหน้าเลยเราเคยนำเสนอไปแล้วว่ามันไปวนแถวมอเตอร์เวย์
อืม
เหมือนกับจะวนว่าจะทิ้งตรงไหนอะไรยังไงปรากฏว่าวันนี้เราได้หลักฐานใหม่มาเพิ่มเติมมันจะเป็นกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับในช่วงรอยต่อเห็นบอกว่าช่วงเวลาไหนนะครับเมย์ที่สำคัญ
ค่ะ คือเป็นช่วงรอยต่อก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า วันที่พบศพค่ะ แต่เวลาที่เราไปเจอจุดนี้ก็คือเป็นตอนประมาณ สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาทีซึ่งเป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ จะเห็นรถแดงต้องสงสัยเนี่ยที่มีการอุ้มคนตายไปเนี่ยค่ะ ไปโผล่อยู่ที่บริเวณแถวแถวสนามกอล์ฟเนี่ยนะคะ จุดต้องสงสัยทางเข้าสนามกอล์ฟ ซึ่งหลังจากก่อเหตุอุ้มคุณใหม่ไปแล้วเนี่ยสองวันปรากฏว่าชาวบ้านแถวสนามกอล์ฟเนี่ยเขามีการบันทึกภาพไปได้เราก็เลยไปไล่กล้องวงจรปิดใช่มีวงจร
มีภาพนิ่งภาพนิ่ง อ่ะ
มีวงเอ่อ
ลงจอปิดกับภาพนิ่งด้วยฮะ
ภาพนิ่งที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้เขาบอกเฮ้ยดูจากข่าวเนี่ยคุ้นๆว่ารถคันนี้เป็นรถคันที่ก่อเหตุอุ้มคุณใหม่ไปหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
เออ คืออย่าลืมนะแสดงว่าศพเนี่ยมันทิ้งไปแล้ว
ใช่
ทิ้งตั้งแต่ยี่สิบเจ็ด
ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ด
แต่ประเด็นคือมันวนรถใกล้ๆกับจุดเจอศพอีกทำไม
ใช่ค่ะ
ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละฮะมันวนแถวนี้ใกล้ๆกับศพเนี่ยเพื่ออะไร
ค่ะ อืม
ตำรวจก็กำลังจะว่าหรือมันวนเพื่อมันจะทำลายอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่
ซึ่งนี่คือวันที่ยี่สิบเก้าก่อนที่ตำรวจจะมาเจอศพกันแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันวนอยู่แถวศพเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม
นี่ฮะ
ค่ะ
เป็นยังไงภาพต่อไป
ก็คือเราจะได้ภาพกล้องวงจรปิดที่เขาเห็นเขาวนไปวนมาเนี่ยอยู่ในจุดนี้ก็คือวนเข้าในซอยเนี่ยประมาณ
อืม
สิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีแล้วขาวนออกเนี่ย สิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีก็เหมือนวนเข้าวนออกอยู่จุดนี้อยู่ประมาณ
อืม
สี่ถึงห้า นาทีนะคะซึ่งก็สงสัยว่าเขาอาจจะไปทำลายหลักฐานหรืออะไรหรือเปล่าแล้วเราก็มีภาพกล้องวงจรปิดว่า เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาเก็บหลักฐานตรงจุดนี้จริงๆเพราะชาวบ้านเล่าให้เราฟังก็แสดงว่าตำรวจเนี่ยต้องมีการสงสัยว่ารถคันนี้เข้ามาทำอะไรตรงจุดนี้ค่ะก็จะมีภาพ
ดูภาพพอถอใช่ไหม
ใช่ค่ะจะมีภาพที่พอถอเนี่ยเข้ามาตรวจ
นี่ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย
ในวันที่สองกุมภาพันธ์
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่า
อืม
ตำรวจมีภาพพอถอด้วยนะฮะหลังนี่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
มันก็กลายว่าหลังจากคุณทิ้งยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้าคุณวนอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
ถูกไหมฮะพอตำรวจเจอศพยี่สิบเก้าพอถอเลยต้องมาเก็บเลยวันที่สองเฮ้ยมันทิ้งอะไรกันวะแถวนี้
อืม อืม
เพราะนอกจากศพเนี่ยจบไปแล้ว
ค่ะ
อย่าลืมนะฮะว่าคดีนี้เนี่ยเห็นบอกว่ายังหาปืนกันอยู่ใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยลักษณะของการสำรวจของทีมข่าวที่เข้าไปสำรวจเส้นทางนี้ด้วยนะคะเห็นบอกว่าเป็นลักษณะเส้นทางที่ค่อนข้างเปลี่ยวค่ะแล้วก็ไม่มีบ้านคนถ้าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะมืดสองข้างทางมีคนนำขยะมาทิ้งเนี่ยค่ะทีมข่าวเรามีการขับรถเพื่อที่จะสำรวจเนี่ยนะคะฉะนั้นจึงเป็นเป้าหมายที่มีตำรวจเนี่ยไปตรวจพื้นที่ก่อนหน้านี้ในการหาหลักฐานเพิ่มเติมที่ที่จะเชื่อมโยงกับคดีนี้ด้วย
อืม อืม ไม่รู้ว่ากิจทิ้งอะไรนะฮะ
ค่ะ
นี่ฮะ แล้วคนเราอ่ะพอมันฆ่ามันรู้ว่าที่ทิ้งศพเนี่ยอยู่แถวนี้คือตั้งแต่ยี่สิบเจ็ด
อืม อืม
การที่วนกลับมาอีกเนี่ยก็เสี่ยงเหมือนกันเพราะกล้องวงจรปิดจะจับได้และตำรวจเขาต้องบี้แน่ๆแต่มันยอมวนกลับมาฮะ
ค่ะ
ก็เลยเนี่ยฮะโอ้โหถ้ามันทิ้งตำรวจก็หาไม่เจอหรอก
อืม
มันป่าหมดเลยคุณผู้ชมฮะนี่คือทางที่รถของกิจมันวนนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งกำลังสงสัยว่าทำลายหลักฐานนั่นแหละแต่ไม่รู้คืออะไรฮะ
อืม ค่ะ